ตามถึงไหมล่ะ
กายชอบยิงขวาไม่ขวาก็ซ้ายอ่ะ
ไปเอากลางอ่ะเอากลางไปเลยกลางไปเลยเอากลาง แล้วไอ้เทยิงมันก็ไปข้างบน
ปวดเสมอโดนใบแดงอีกต่างหาก
เอาตายห่ากันหมดหรอก
อย่าเสียเสียเสียประตูอยู่ดี ห้ามตกนะ เราดีใจทำไม
ไอตาสันลือ
เจ็ดตาย57ตาย10
คือไปแค่เอโต้ครับ
เอ้ย57ตาย6แอสซิสต์10
มีเด็กแค่นี้เหรอ ใช่ นิ่งๆ เอาว่ะ เอาว่ะ ล้ำไอ้เหี้ยล้ำ เสียได้เสียบเอาไอ้เหี้ยรอบนี้ก็เอาเสียบร้อย
หัวร้อนดีอ่ะ ไม่ได้หัวร้อน
ห้ามเป็นยิงตัวนะห้าม
อะไรนะเอาเลย เอาไป เอาได้ไหมเขาได้อยู่เขาได้อยู่ มันสี่หมดมันแยกละแยกละ
ดิเซบะ
ถึงตกใจหมด อ๋อปูโยพลาดโรนัลโดกับปีเกมโรนัลโดมันยังไม่เคยลงไอ้เหี้ย จุดโทษไอ้เหี้ยรอบที่แล้วกายยิงซ้ายรอบนี้กายจะยิงซ้ายหรือเปล่า กายยิงตรงกลางหรือเปล่า
รวมกันรวมกันรวมกัน กันสู้ได้อยู่ให้เจอมัน
บรูสุตัด
โอกาส
จุดได้เสียบ ไก่โชว์ดิ
เอาไม่กดอ่ะ ใครไม่กด
กิเซบะ สู้
จับอะไรอ่ะ ขออีกเกมเอาไหม
อีกเกมไหมครับ การคำท้าเปล่า
จะนอน
กดดี
เฮ้ย
เฮียนี่
ห้ามตบด้วย ห้ามทำร้ายร่างกาย เฮ้ยอีกเกมหนึ่งไหม
เล่นไล่มันใส่ หวย มีกดมีปุ่มกดต่อยไหมวะเฮีย
ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่น
ไปดูดิโม่โม่ทองคำ